ก่อนจะถึงแอนดรอส ทาวน์เซนด์รวมนักเตะไทยลีกที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หากจะพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นลีกที่แข็งแกร่งและได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งเต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดีชั้นนำของโลก และหลายคนที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็เคยย้ายมาเล่นในศึกไทยลีกบ้านเราและล่าสุดเป็นแอนดรอส ทาวน์เซนด์ริมเส้นจอมลากดีกรีทีมชาติอังกฤษ ที่เคยลงเล่นให้กับสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ นิวคาสเซิล คริสตัลพาเลซและเอเวอร์ตัน ได้ย้ายมาร่วมทัพพลังกาญจน์ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกด้วยวัย สามสิบสี่ ปี ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับ รวมนักเตะไทยลีกที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เริ่มจากคนแรกเป็นไนออนควินกองหน้าชาวไอร์แลนด์ที่ผ่านการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และซันเดอร์แลนด์ จนแขวนสตั๊ดในปี สองพันสอง ด้วยวัย สามสิบหก ปี แต่หลังจากนั้น สี่ ปีเจ้าตัวกลับมาลงสนามอีกครั้ง ให้กับสโมสร บี อี ซี เทโรศาสนะ โดยลงสนามไปหนึ่งนัด นัดที่พบกับสโมสรพนักงานยาสูบ ซึ่งเป็นข้อตกลงในการเป็นพันธมิตรระหว่างสโมสร บี อี ซี เทโรศาสนะกับสโมสรอาร์เซนอล จากนั้นคนที่สอง เชดเรมาน อดีตกองหลังจากสโมสรฟูแล่ม ที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ และได้ย้ายมาร่วมทัพเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ด้วยวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งตลอดหนึ่งฤดูกาล เจ้าตัวลงสนามไป สามสิบห้า นัดและทำไป หนึ่ง ประตู คนที่สาม โทนี่ กัปริโอ กองหลังดีกรีทีมชาติฟินแลนด์ ที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรฟูแล่มในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า ก่อนที่จะย้ายมายังสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ด้วยวัย สามสิบสาม ปี คนที่สี่เป็นตำนานหงแดงลิเวอร์พูลอย่างร็อบบี้ ฟาวเลอร์ที่ได้ย้ายมาร่วมทัพเมืองทองยูไนเต็ดในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ด้วยวัย สามสิบหก ปี โดยลงสนามให้กับเมืองทองทุกรายการไป ยี่สิบ นัดยิงไป สี่ ประตู และในช่วงท้ายฤดูกาลเจ้าตัวรับบทบาทเป็น coach and player พาเมืองทองจบอันดับที่ สาม ของไทยลีก และรองแชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ คนที่ห้า คริสเตียนนาเดที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด ด้วยวัย ยี่สิบสอง ปี ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จะย้ายมาค้าแข่งกับสโมสรสมุทรสงคราม เอฟ ซี ตามด้วย พี ที ที ระยอง คนที่หก เจซิมสัน กองหน้าผลผลิตจากอะคาเดมี่ปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่ไม่สามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักในชุดใหญ่ได้ จึงถูกปล่อยให้กับหลายสโมสรยืมตัวไปใช้งาน และได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ จากนั้นในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ได้ย้ายมาเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวัย ยี่สิบห้า ปี แต่ยิงได้เพียงหนึ่งประตูจากทั้งหมด สิบห้า นัด คนที่ เจ็ด เจโบทอย กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษ ที่เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลอีกหนึ่งคน และได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง กับสโมสรโคเวนทรีซิตี้ และก็ได้พเนจรไปอีกหลายสโมสร ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ จะย้ายมาอยู่กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดด้วยวัย สามสิบสอง ปี และทำผลงานไปที่ หก ประตูจาก สิบหก นัด คนที่ แปด คาลิฟาซิเซ่ กองกลางตัวรับดีกรีทีมชาติมาลี ซึ่งได้แจ้งเกิดกับสโมสรเรดดิ้งทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ด้วยวัย สามสิบ ปี จะย้ายมาค้าแข่งกับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ตามด้วยบางกอกกล๊าส เอฟ ซี และโปลิศเทโร เอฟ ซี คนที่ เก้า โลฮันลิเกต กองกลางตัวรุกที่ลงเล่นให้กับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ด้วยวัย สามสิบสอง ปี จะย้ายมาอยู่กับสโมสร พี ที ที ระยอง คนที่ สิบ ฟอร์ลองชินามาปงโก กองหน้าที่โด่งดังมากับทีมชาติฝรั่งเศส รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่คว้าแชมป์โลกในปี สองพันหนึ่ง จนถูกสโมสรลิเวอร์พูลดึงตัวมาร่วมทีม แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จจนต้องย้ายไปอีกหลายสโมสร และในเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันสิบหก ด้วยวัย สามสิบสาม ปี เจ้าตัวได้ย้ายมาเล่นกับสโมสรชัยนาทฮอร์นบิล ซึ่งตลอดระยะเวลา สาม ฤดูกาลที่อยู่กับชัยนาท เจ้าตัวยิงไป สามสิบสาม ประตูจาก หกสิบสอง นัด คนที่ สิบเอ็ด ซิโก้ คิมิเนส อดีตกองหน้าสโมสรนิวคาสเซิลที่ได้ย้ายมาร่วมทัพสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันสิบหก ด้วยวัย สามสิบสอง ปี และก็พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลแรก คนที่ สิบสอง ลีลอยลิต้า กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่พาสโมสรเรดดิ้งขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด และยิงไปได้ถึง เจ็ด ประตู พาต้นสังกัดจบอันดับที่ แปด ของตาราง และในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ด้วยวัย สามสิบสาม ปี แต่ย้ายมาร่วมทัพสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี แต่ก็ยิงได้เพียง ห้า ประตูจาก ยี่สิบเอ็ด นัด คนที่ สิบสาม อาลีซิโซโก ที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ กับสโมสรลิเวอร์พูล ตามด้วยสโมสรแอสตันวิลล่า ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยวัย สามสิบสี่ ปี จะย้ายมาร่วมทัพสโมสรลำพูนวอริเออร์ ตามด้วยเมืองทองยูไนเต็ด และกลับไปที่ลำพูนอีกครั้งในฤดูกาลปัจจุบัน คนที่ สิบสี่ ฮาริสวูดคิดกองหน้าดีกรีทีมชาติสโลวีเนีย ที่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกกับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และในเลกที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ได้ย้ายมายังสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวัย ยี่สิบแปด ปี และทำไป เจ็ด ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากทั้งหมด ยี่สิบ นัด พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ไทยลีกและลีกคัพ คนที่ สิบห้า นิวเอเทลิตที่เคยเฝ้าเสาให้กับสโมสรคาร์ดิฟซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในวัย สามสิบสี่ ปี เจ้าตัวได้ย้ายมายังสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและพาต้นสังกัดคว้า สี่ แชมป์ในหนึ่งฤดูกาล คนที่ สิบหก อาบูบากากามาล่ากองหน้าที่ผ่านการลงเล่นให้กับสโมสรฟูแล่มในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และยิงไป สาม ประตูจาก ยี่สิบสี่ นัด และในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ปัจจุบัน ได้ย้ายมาร่วมทัพพลังการ เอ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกด้วยวัย สามสิบ ปี และล่าสุดเป็นปีกจอมลากดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างแอนดรอส ทาวเซนด์ที่ย้ายมาร่วมทัพพลังการอีกหนึ่งคนด้วยวัย สามสิบสี่ ปี แล้วทุกท่านล่ะครับ ชอบนักเตะคนไหนมากที่สุด ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ